ต่อเนื่องก็ทำให้อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในพื้นที่บ้านแม่สามแลบนั้นยังมีดินถล่มลงมาเป็นจุดๆนะครับ สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของชาวบ้าน ซึ่งแม้ที่ก่อนหน้านี้นะครับจะมีการเรียกร้องให้จัดพื้นที่สำหรับการอพยพ แต่ว่าผ่านมากว่า 1 เดือนนะครับ ชาวบ้านก็ยังคงต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงครับ
นี่คือภาพเมื่อ 3 วันก่อนเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากลงมาอีกครั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาจนทำให้บ้าน 8 หลังได้รับความเสียหายแต่ชาวบ้านหนีรอดออกมาได้ ชาวบ้านบ้านแม่สามแลบชี้ให้ทีมข่าวดูจุดที่เห็นเป็นหน้าผาอยู่นี้ว่าเดิมเคยเป็นบ้านของเขาแต่หลังจากเกิดเหตุดินถล่มจากพายุนกเต็นเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาบ้านทั้งหลังได้หายไปพร้อมกับดินที่ทรุดตัวแต่อย่างโชคดีที่ในช่วงเกิดเหตุไม่มีคนอาศัยอยู่ในบ้าน
บ้าน ลงไป ถูกน้ำพัดไปแล้วเนี่ยแผ่นดินทรุดแล้วก็ลงไปกับน้ำเนี่ย มันก็รู้สึกสะเทือนใจเพราะว่าเราสร้างมากับหยาดเหงื่อแรงกายของเราทั้งนั้น ไม่ได้ไปอะไรยังไงครับผม
กำธรและครอบครัวต้องย้ายไปอาศัยรวมอยู่กับญาติกว่า 11 ชีวิตในบ้านหลังนี้แต่ก็ไม่ได้สร้างความรู้สึกปลอดภัยเพราะที่ตั้งของบ้านยังอยู่ในจุดเสี่ยงดินถล่มด้านหน้าเป็นภูเขาดินส่วนด้านหลังคือเส้นทางน้ำบวกกับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ดินบริเวณบ้านแม่สามแลบยังคงสไลด์ลงมาเป็นจุดๆโดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมามีบ้านที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังเพิ่มอีก1หลังและเสียหายบางส่วน7หลังสรุปตัวเลขกว่า1เดือนมีบ้านได้รับความเสียหายไปแล้วเกือบ50หลังและอีกกว่า100หลังยังคงต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงซึ่งชาวบ้านบ้านแม่สามแลบบอกว่าต้องการให้ทางราชการเร่งดำเนินการเรื่องแผนอพยพก่อนที่จะเกิดความสูญเสียถึงชีวิต
วันนี้เนี่ยมาที่พื้นที่แม่สามแลบเนี่ยมาผมเป็นห่วงว่าจุดนี้ปัญหาจุดนี้ ผมก็เลยไม่ไว้วางใจเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสภาพอากาศแบบนี้เราไม่เคยเจอมา ตอนนี้เกิดขึ้นมาแค่2 ปีเราเจอมาแบบนี้ แต่อนาคตเนี่ยมันจะร้ายแรงกว่านี้ จะน้อยลงกว่าเราคิดไม่ได้
หลังเกิดเหตุดินถล่มรอบแรกชาวบ้านในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทางอำเภอสบเมยได้ร่วมกันหาแนวทางในการจัดการภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแต่พบว่าพื้นที่บ้านแม่สามแลบมีปัญหาอื่นทับซ้อนอยู่ทั้งเรื่องสัญชาติที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงและการอาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสารวินทำให้การช่วยเหลือบางอย่างเช่นการจัดพื้นที่สำหรับการอพยพยังติดขัดกฎหมายอุทยานต้องรอการตัดสินใจจากส่วนกลางขณะที่ชาวบ้านมองว่าการจัดการภัยพิบัติเป็นปัญหาที่ไม่สามารถรอเวลาได้เพราะทุกวินาทีหมายถึงความเสียหายของทรัพย์สินและชีวิตของพวกเขาวิลาสินีสุภรสไทย PBS รายงาน